สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับ สวัสดียามเช้านี้ครับนะวันนี้นะครับ วันนี้นะครับเรามาลุ้นกันว่าเป็นรุ่นไหนนะครับนะราคานะครับกลางๆพี่ไม่แพงมากนะครับ องค์เริ่มต้นที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาท สี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบ บาทประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาแกะให้ดูพี่เพิ่งมาถึงเมื่อวานนะฮะตอนเย็นๆค่ำๆเลยนะครับนะ ได้มาเพียงแค่ สิบห้า ลุ้นเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวจะมาแกะให้พี่หมดเลย นี่จำกันได้เปล่าพี่ นะฮะจำกันได้เปล่านะครับนะกับพระอุรมานของแม่ทัพภาคที่สองกล่องแดงแรงฤทธิ์นะฮะที่รุ่นประสบการณ์นี่คือรุ่นแรกนี่ นี่ครับ วันนี้ได้มาสิบห้ารายการพี่ชายนะครับนะบอกเลยว่านี่ฮะห้ามพลาดพี่รุ่นนี้ นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะมาพร้อมกันพี่ชายนะครับนะ นี่ฮะ นี่เราเดี๋ยวเราแกะหมดเลยพี่สิบห้าลุ้นสิบห้ารายการนะฮะ นี่ตามแม่ทัพเลยนี่ ได้มันแน่นอนพี่สำหรับ อี พี วันนี้นะครับ ได้มันแน่นอน นะครับ สักครู่นะครับพี่นะ เดี๋ยวเรามาแกะกันครับสิบห้ารายการนะครับ ที่ชอบถูกใจรายการไหนรีบทักมาได้เลยนะครับนะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับนะเปิดทีละรายการนะครับนะเริ่มจากรายการแรกเลยรายการที่หนึ่งนี่ฮะตาวัดนี่ ซีนเดิมนะครับรับประกันกีนะฮะการันตีพระแท้ครับ มาฮะเริ่มจากรายการแรกครับรายการที่หนึ่งเลย นี่ฮะโอ้โหพุทธาภิเษกโดยปู่ศิลาและพระอาจารย์ต้อมนี่ฮะ นี่ฮะ พระหุรมานครับอันนี้มาแล้วครับกองแดงแรงฤทธิ์ครับ องค์ที่หนึ่งครับเปิดออกมาครับ นี่ฮะเลขคนเบอร์เจ็ดสามแปดแปดฮะ เจ็ดสามแปดแปดครับพี่ชายรายการนี้สี่ร้อยบาทนะครับ นี่ฮะนี่นี่ตอกตอกเลยนะ นี่มั้ง เอ้กทสองบ้าพี่ใช่ไหม นี่ นี่ฮะรายการนี้ครับซื้อสวยเลยสี่ร้อยบาทนะครับรายการที่หนึ่ง นะครับนะ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปพี่รายการที่สองฮะ นี่ฮะรายการที่สองครับ โอ้โหสวยจริงพี่ คลาสสิกนะครับ สามหนึ่งแปดสองฮะ รายการที่สองสามหนึ่งแปดสองนะครับสำหรับรายการที่สองนะครับ นี่ฮะ นี่ฮะรายการที่สองนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่สามครับ นะครับมีมาแค่สิบห้าองค์นะพี่ๆนะ ท่านไหนใครไวใครได้นะครับ รายการที่สามเลขคนเบอร์หกเก้าศูนย์หกฮะ หกเก้าศูนย์หกฮะรายการที่สามนะครับหกเก้าศูนย์หกนี่ฮะ นี่ฮะ แต่ถ้าได้ลงยาถือว่าฟุกมากเลยพี่นะถ้าลงยานี่ขายกันแพงมากนะครับ นี่ฮะรายการที่สามนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่สี่ครับ รายการถัดไปเป็นรายการที่สี่ครับนี่ฮะ เลขค้นเบอร์นะครับหนึ่งหนึ่งหกศูนย์นะครับ หนึ่งหนึ่งหกศูนย์นะครับนี่ฮะรายการที่สี่นะครับหนึ่งหนึ่งหกศูนย์นะครับ นี่ฮะรายการที่สี่นะครับหนึ่งหนึ่งหกศูนย์ นะดูดิหนานูนคมมากพี่นะครับ นี่ฮะรายการที่สี่นะครับนะ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่ห้าครับ รายการที่ห้าครับเลขค้นเบอร์นะครับนะสามสองสามสามนี่ สามสองสามสามพี่รายการที่ห้า สวยคมมากพี่นะครับ นี่ฮะรายการที่ห้านี่ครับ สวยจริงครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่หกนะครับ รายการที่หกนะครับเปิดออกมาพี่โอ้โห เลขโค้ดเบอร์นะครับหกเก้าแปดหกฮะ หกเก้าแปดหกฮะรายการที่หกนะครับ สวยเลยนะพี่นะ หกเก้าแปดหกนะครับรายการที่หกนะครับ นี่ฮะโอ้โห งามๆนี่ฮะรายการที่หกนะครับ ต่อมารายการที่เจ็ดนะครับขอให้ได้ลงยาหน่อยพี่เอ้ยนี่ฮะ รายการที่เจ็ดเปิดมาพี่เลขค้นเบอร์สามหนึ่งหกเจ็ดครับ ข้างหลังคมมากเลยนะพี่นะ เหรียญรุ่นนี้มีเอกลักษณ์มากเลยพี่ดูนะ พี่ดูตรงยันนะ นี่ฮะตรงยันสะท้อนมากพี่นะครับคมมากพี่ดูความคมฮะ นี่ฮะรายการที่เจ็ดนะครับ นี่ฮะสวยมากนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปจะเป็นรายการที่แปดนะครับ รายการที่แปดเลขโค้ดเบอร์หมายเลขเจ็ดแปดหนึ่งหนึ่งฮะ เจ็ดแปดหนึ่งหนึ่งฮะรายการที่แปดนะครับเจ็ดแปดหนึ่งหนึ่งนะครับ นี่ฮะรายการที่แปดนะครับ สวยงามมากๆพี่นะครับ ครั้งแรกเลยที่ได้มาพี่นะฮะรุ่นนี้ นะฮะเจ็ดแปดหนึ่งหนึ่งนะครับต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่เก้า รายการที่เก้าเปิดออกมาเป็นสามหนึ่งหนึ่งแปดฮะ สามหนึ่งหนึ่งแปดฮะรายการที่เก้านะครับสามหนึ่งหนึ่งแปดนะครับ นี่ฮะ สามหนึ่งหนึ่งแปดนะครับรายการที่เก้า นี่ฮะสวยๆเลยนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่สิบฮะ รายการที่สิบเลขค้นเบอร์หมายเลข เจ็ดห้าเจ็ดเจ็ดฮะ เจ็ดห้าเจ็ดเจ็ดฮะรายการที่สิบนะครับเจ็ดห้าเจ็ดเจ็ดนะครับ นี่ฮะ เจ็ดห้าเจ็ดเจ็ดนะครับรายการที่สิบนะครับ สวยงามนะครับ นี่ฮะเจ็ดห้าเจ็ดเจ็ดนะครับรายการที่สิบ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะครับ รายการที่สิบเอ็ดนะครับเปิดขึ้นมาพี่ รายการที่สิบเอ็ดนะครับเลข code number หมายเลขสามหนึ่งสองศูนย์ฮะ สามหนึ่งสองศูนย์ฮะรายการที่สิบเอ็ดนะครับสามหนึ่งสองศูนย์นะครับนี่สวยๆเลยนะครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปรายการที่สิบสองฮะ รายการที่สิบสองเลข code number หนึ่งสองแปดเจ็ดครับ รายการที่สิบสอง หนึ่งสองแปดเจ็ดครับเนาะรายการที่สิบสองนะครับ นี่ฮะหนึ่งสองแปดเจ็ดนะครับรายการที่สิบสอง นี่ฮะสวยๆเลยนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่สิบสามฮะ รายการที่สิบสามเลข code เบอร์สี่ศูนย์หกเก้าครับ สี่ศูนย์หกเก้าครับรายการที่สิบสามนะครับสี่ศูนย์หกเก้านะฮะ รายการที่สิบสามนะครับสี่ศูนย์หกเก้านะครับนะ เนี่ยสวยๆนะครับรายการที่สิบสามนะสี่ศูนย์หกเก้า ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปนะครับเป็นรายการที่สิบสี่นะครับ รายการที่สิบสี่นะครับสามศูนย์ศูนย์ห้าเนี่ยสามศูนย์ศูนย์สี่นะครับ เป็นไหมนะ สามศูนย์ศูนย์สี่ครับรายการที่สิบสี่นะครับสามศูนย์ศูนย์สี่นะครับรายการที่สิบสี่นะครับ สามศูนย์ศูนย์สี่รายการที่สิบสี่ครับ นี่ฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการสุดท้ายครับรายการที่สิบห้านะครับ รายการสุดท้ายครับรายการที่สิบห้า รายการที่สิบห้าขออนุญาตเปิดขึ้นมาพี่ เลข code number นะครับเจ็ดห้าเก้าศูนย์ครับ รายการที่สิบห้าเจ็ดห้าเก้าศูนย์ครับรายการที่สิบห้า นี่ฮะสวยๆเลยนะครับเจ็ดห้าเก้าศูนย์นะครับรายการที่สิบห้า สำหรับวันนี้ครับมีให้พี่นะฮะสิบห้ารายการนะครับลองเลือกชมดูนะพี่นะชอบถูกใจรายการไหนสามารถติดต่อได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับสำหรับนี้กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากครับ